สะเดาจ้า สะเดาทางนี้หลายคักจ้า บ่ได้มีต้นเดียวเด้อ เกิดเต็มป่าเลยจ้าตอนนี้ สะเดาจ้า สะเดา อย่าลืมไปเก็บสะเดานะจ้า ผักสะเดา เต็มเลย สะเดาจ้า สะเดา ผักสะเดา นี่จ้า เพี้ย อันนี้เพิ่นอยู่แดดเนาะจ้านี่ เพิ่นก็เลยยอดยาวไวไหมค่ะ เนี่ย ผักกะเดาจ้า ผักสะเดา พุ้นนะ งามค่ะ นี่เด้อจ้านี่ ผักสะเดา กินกับป่นกับแจ่วได้ค่ะ เนี่ย แกงก็ได้ค่ะนี่ ของก็แตกหน่อเลยค่ะนี่ แถวบ้านแม่นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ มันอ่อนเลยจ้าพี่น้อง เนี่ย โอ้ย แฟชั่นยอดฮิตเด้อ ฉันสิบอกให้เก็บผักกินช่วงฤดูนี้ เพราะว่าประหยัดเงินในกระเป๋าค่ะ บ่ต้องไปซื้อผักแพงๆมากินแหมค่ะ นี่เบิ่งเด้อนี่ โอ้ย หลายต้นจ้านี่ นี่ฉันจะเอาให้เบิ่งชัดๆ นี่ สะเดาจ้า สะเดา เพี้ย ไปเด้อจ้าเด้อ ไปหาเก็บเด้อ นี่ ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพี้ย มันก็แตกยอดอ่อนเลยค่ะนี่ นี่ นี่จ้า เพี้ย กำลังเกิดเลยจ้านี่ โอ้ย สะเดา นี่จ้า นี่ต้นหนึ่ง กำลังป่งเลยค่ะนี่ ฝนตกใส่แหมจ้า เพี้ย ต้นนี้เด้อนี่ เขียวๆนี่จ้านี่